เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ วันนี้มาพบกับเกมเจ็ดบาทกันอีกเช่นเคย วันนี้ก็ไม่มีอะไรเลย นอกจากผมจะมารีวิวคุณกล็อกซิเนียนั่นเอง เป็นกล็อกซิเนียแดงมั้ง ใช่แดง ใช่ใช่กล็อกซิเนียแดง ซึ่งเป็นตัวที่มาใหม่ในตู้ของอาทิตย์นี้นะ ก็เลยจะมารีวิวกันสักหน่อย ซึ่งผมไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการเปิดตู้มันสักเท่าไหร่ ก็ไม่ได้ทำเลยแหละ ก็ไม่มีเวลาว่างเลยในการที่จะเปิดหามัน ก็คือเพชรก็ก็ลอยหลอมากเลยตอนนี้ ตู้ของอลิสก็ไม่ได้ทำแน่นอน เพราะว่าไม่มีเพชรด้วยอย่างเจ็ดสิบว่าตังค์ไม่มีอะบ้าตั้งอุ้ยตกใจต้องเก้าร้อยเพชรก็วันนี้ผมจะมารีวิวกล็อกซิเนียแดงนั่นเองเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่ากล็อกซิเนียแดงมี skill อะไรกันบ้างนะฮะ มา เนื่องจากว่ากล็อกซิเนียแดงเป็นพึ่งอะไรวะมันมี skill ดีอยู่เหมือนกันนะสำหรับ skill แรกเลยก็คือมันจะทำให้ ใช้ skill แต่ skill rank หนึ่งเท่านั้นหนึ่ง turn สอง turn แต่ damage ไม่ได้มากมายอะไร ส่วนอันนี้ skill สองเป็นฟื้น คล้ายๆเหมือนคิง แต่ว่าขั้นสามมันสามารถถอน debuff ได้ก็คือแบบ ไม่สามารถติดสถานะได้เป็นสอง turn โคตรดี ส่วน skill ultimate มีความแรงประมาณ ห้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็น skill rank หนึ่ง ก็ เปิดได้อันเดียวอะจะได้อีกตัวเหมือนกันนะก็ซินีเขียวอะแต่มันเปิดไม่ได้อะแล้วก็มีเอฟเฟกต์เพิ่มคือล้างผลาญเพิ่ม damage ที่สร้าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งเอฟเฟกต์ debuff ที่ติดเป้าหมายและถอนเอฟเฟกต์ debuff แล้วก็บัญญัติของมัน หากใช้ skill สองอันขึ้นไปภายในหนึ่ง turn ก็คือมันจะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้ามีอยู่ดีอย่างเช่น ถ้าเพิ่มถ้าผมมติก็คือเป็นเพิ่ม rank อย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ท่า ในการใบ้มันอีกก็จะลด damage ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน passive เมื่อ skill ของอัศวินเพิ่ม rank เกจถ้าไม่ตายจะเพิ่มขึ้นหนึ่งจุด ก็คือถ้าอยู่ดีการ์ดมันขึ้นมาหนึ่งขั้นปุ๊บ มันก็จะเพิ่ม ulti มาหนึ่งจุด โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับกล็อกซิเนียแดง เราไปลุยกันในเกมกันดีกว่าว่าจะเป็นไงกันบ้างนะฮะ มาก็ทีมที่ผมจะสำหรับการรีวิวในโหมดขั้นสูงนี้ก็มีกล็อกซิเนียแดง คิงฟ้า แล้วก็เกาเทอร์ฟ้า ไอ้เกาเทอร์แดง แล้วก็เมอร์ลินเขียวเพื่อเพิ่ม ulti ก็ประมาณนี้ผมสำหรับก็เอาคิงมาเพิ่ม stat ให้ แล้วก็เอาไอ้นี่มาเพิ่ม rank การ์ดเพื่อเราสามารถขึ้นระดับอ่า rank สามได้ง่ายๆ แล้วก็เอาคิงมาเพิ่ม ulti เอ้ยไม่ใช่เอา เมอร์ลินเออลืมชื่อตลอดเลย พ่อดินบินแพนๆดูแดะก็มาเพิ่มเกรดเท่านั้นเองก็เดี๋ยวปะไปดูในเกมแรกกันเลยดีกว่าครับผม มา ทีมนี้ พระเจ้า ทำไมต้องเจอทีมนี้ด้วยล่ะครับ แล้วเราจะเพิ่ม rank ulti ปุ๊บปั๊บปั๊บของคิงนะ แล้วก็จะให้ อืม อันนี้ อันนี้ เพื่อให้มือมันโล่งขึ้นมาหน่อย เรานี่น่าจะตายนะ ถ้าเราสามารถ ulti คิงได้ในทีเดียว เออเผาไม้สองอัน เอาไง เอาไงคุณ อืม โดนใบ โดนใบ โอ้ย เดี๋ยวอย่าตายนะ โอ้ย เสียวว่า เสียวว่า เอา เราก็จะอย่างนี้แล้วกัน เพื่อทำให้มันใช้ได้แต่ skill rank หนึ่ง เออ หวังว่าจะตายนะ ก็มาวี ยืดอายะ อืม อยู่เลยเซนไน เป็นไงล่ะ ulti เวล max เป็นไง ต้องเจ็บมั่งแหละ คิงฟ้า คิงฟ้ายืนหลังหลา แล้วเราจะ ไอ้นี่ ใช้ท่าฮิวขั้นสาม แล้วก็ไอ้นี่ใบ skill มันหนึ่งที โจโจ้เลยแหละ อุ้ย แข่งใครอะ อ้อย เกือบ นึกว่าจะตายซะแล้ว ไอ้นี่ แล้วก็ เอ่อ นี่ผมอยากเล่นนี่เรารีวิวกล็อกซิเนียไม่ได้รีวิวคิง นี่ปุ้งฮิวเต็มโป้งโคตรเยอะ นี่แล้วก็คุ้มกับ debuff ด้วย ห้ามใช้ skill ใช้แต่ได้ rank หนึ่ง แต่มันมีแต่ skill rank หนึ่งนี่สิ เหมือนไม่ได้ใช้เลย นี่แทบเหมือนไม่ได้รีวิวมันเลยแหละ แต่ฮิวแรงมาก ฮิวแรงมากจริงๆ ผมอึดจ้า ผมอึด skill debuff ทำอะไรผมไม่ได้หรอก นี่ เออ skill แล้วก็แข็งไปหน่อยแล้วก็ดี ก็ได้ safe safe เราเล่นแบบ safe safe หาไม่ตาย เอาไปกินซะ กระสุนลูกจักร แสนหนึ่งหมื่นเก้าโคตรแรง มาในเกมที่สอง ทีมจอก่อ เฮ้ยอะไรอะ ทีมอะไรวะเนี่ย โอ้ ทีม ทีมอะไรเนี่ย ไม่เคยเห็น เอ่อ อ่ะ อันนี้แล้วกัน แล้วก็ใบ้มัน อืม ห้ามเล่น ห้ามเล่น ห้ามเล่นเลย เฮ้ย เรามีแค่สองใบเลยว่ะ โคตรดี เอาไงครับ อืมโคตรแรง เผาไหม้ ทำอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะ ก็ เออ ไม่เข้าใจ ทีมอะไรไม่รู้อะแต่ผมแช่นี่ก่อนละกันก็ได้ เดี๋ยวเราจะใช้ ulti ของโกเทอร์นะฮะ แล้วก็ใช้แช่ของคิงรวมการ์ดไว้ แล้วก็แช่นู่นเลยเอสคานอร์เพื่อให้มันลดเกรดเราไม่ได้ ไปตายจ้า โคตรเบาเลย นี่ขั้นหกจริงไหมเนี่ยอือ ห้ามเล่น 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 ที่จริงเราใช้การนี้ก็ได้นะฮะ เพื่อที่ทำให้มันได้ใช้แต่แรงหนึ่ง มันจะลดเกรดเราไม่ได้ อือ อือ เอาไง อือโอ้โห เล็งแต่โกเทอร์เนาะ อยากโดนดีใช้อะ อยากโดนดีใช่ไหม อือเดี๋ยวเรา นี่ใช้ ulti ของคิง ฮิวคิง แล้วก็ห้ามเล่น ใช้ได้แต่ skill rank หนึ่ง มา อยู่เล่นเซนได้ ตึง เรียบร้อย ulti เวล max มันก็อย่างเงี้ยแหละครับ คุณผู้ชม นี่เรามารีวิวคิงหรือว่ารีวิวกล็อกซิเนียเอาให้แน่ อะ อะไรกันเนี่ย เอ้ย มีแช่ มีแช่ เรามารีวิวใครเนี่ย บอกตรง อืมอืมอืมไม่ได้เห็นนานเลย ทีมอะไรเนี่ย ผมอยากรู้ ไม่เคยผมไม่เคยเห็น เอา เอาไป อ่ะ อ่ารวมการไว้หน่อยดีกว่า ใช้งานเอกลักษณ์ อืม เอกลักษณ์ของพี่แกคืออะไรนะผมลืม อ๋อลด damage ใช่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 ระยะระยะไกล ไม่ได้เล่นนานลืม เอาไงจ๊ะ เอา โป้ง โป้ง rank up heal ขั้นสามแล้วก็นี่ถอน effect debuff โคตรแรงอะฮิวแรงมาก แล้วก็ฮิวไปหน่อย นี่เพื่อแรงเพื่อเพิ่มนี่เร่งเกต ulti ของกอซิเนีย เรามารีวิวกอซิเนียนะฮะ เอา ulti กอซิเนีย หอกวิญญาณขวานเคียวรูปแบบที่หนึ่ง ไปตายจ้า กระสุนลูกจักรโอ้โหแสนห้าโคตรแรง มา ทีมจอกเกาะใช่ไหมหรือทีมเผาไหม้ ทีมอะไรเนี่ย อ่าทีมเผาไหม้ชัวร์แล้ว อืม เราแรงเกตมัน อ่า มันไม่มี skill โอเค งั้นก็ อย่างนี้ไปแล้วกันเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ ไม่เป็นไร เรามี skill heal อีกอันนึงอยู่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราใช้ได้อยู่ เอาไงครับ ผมว่าหน้า ulti ของคิงทีเดียวน่าจะหายหมดนะสำหรับผม คิดว่า เอาไง โกเทอร์เหรอ โกเทอร์ rank up เคียว เคียวปาดหน้าเหรอ ไม่เลย เคียวปาดหน้า เออเออเออลด damage นะ ลด damage นะ อยาก นอน ไปคุยกับลากมะม่วง หยุดได้ได้ เอาจริงๆนะ ผมรู้สึกเหมือนมารีวิวคิงมากกว่าคอสซีเนีย เอสคานอ ต้องใส่ผมอยู่ rank ต่ำเกินไปนะ มันก็เลยรู้สึกว่า เหมือน เอาไง เอ้ย เกือบมอง เอาไง เอางี้เหรอ จะเอางี้ใช่ไหม ห้ามเล่น ห้ามเล่น ไม่ให้เล่น ไม่ให้เล่น เออ ไม่ให้เล่นเว้ย ฮิวขั้นสุดยอด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โคตรแรง ฮิวในแบบว่าถ้ามีพลังโจมตีเยอะเท่าไหร่ยิ่งฮิวแรง มาสิจ๊ะ เออ เออ ห้ามเล่น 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 ใช้ได้แต่ skill rank หนึ่ง อืม โอ้เดี๋ยวโคตรแรง หกแสน เอ้ย ไม่ใช่ หกหมื่นสอง อู้ มา ทีมอะไรวะเนี่ย โอ้ยงี้เราก็เพิ่มแบบรวมการ์ดไม่ได้จีเนีย อืม งั้น เอางี้ แล้วกัน อ่ะ ไม่รู้แล้ว เออ ห้ามเล่น ห้ามเล่น เอาไง เออ ใช้ได้อุ้ย แต่ว่า skill แบบพวก debuff อย่างนี้มันก็รู้สึกไม่ค่อยจำเป็นแล้วอะเนาะ รู้สึกว่าผมสู้ยากมากเลยอะเจอไอ้เนี่ย นี่ไง ใช้งานมันยาก สุดยอด เออ ไม่เล่น ไม่เล่น <laughs> เออ ห้ามฮิวด้วย คุณพี่ต้องมีห้ามฮิวสักยี่สิบใบครับ มาห้ามผมอะ เออ เออ เราจะ เพิ่มแรง เนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะ อันนี้ โอเคโอเคเข้าใจแล้วเอางี้ดีกว่า อันนี้ใช้ท่าแรกของกล็อกซิเนียอันนี้แล้วก็เพื่อเพิ่มแรง เออเพิ่มเกรดได้สองตัว ไอ้ แล้วก็แข็งมัน มันก็คือมันต้องขยับการ์ดเอ้าเดี๋ยว นี่ผมคำนวณผิดเหรอเนี่ย ของคิงโอ้โถเอ้ย เอาไงจ๊ะ นั่นไงใช้งานมันหยัด ไม่นะ ใช้งานบัญญัติ แปลว่าเอ้ยมัน เอออย่าตายนะไม่ ตายไปนะ เราต้องจัดการโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว ตายจริงๆแล้ว ไม่ได้เออ เอาไงดีวะเนี่ย อ๋อ เออ เออ แม่งอย่างนี้แล้วกัน เออหวังว่า หวังว่าดัตจะตาย หวังว่าดัต ตายไม่นะ เออโอ้โหหกร้อยแม่งเอ้ย ไม่นะ แย่แล้วอันนี้แย่ของจริงแล้วอย่าแตกนะ แตกนี่ชิบหายเลยนะ โอ้ย ก็คือ skill ลด rank ไม่มาเลยอะของเมอร์ลินไม่นะ อย่าแตกอ่ะ โอ้ยมาเกมสุดท้ายของค่ำคืนนี้ โอ้โหแสนห้าเหมือนรังแกเด็กเลย เมื่อกี้ไม่น่าแพ้นะเอ้า ยกฝ่ายตรงข้ามกดยอมแพ้ไปเลยเนี่ยโอ้ยก็โอเคเอากันเลย ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวกล็อกซิเนียนี้ก็ชนะสี่แพ้หนึ่งสำหรับ ผมก็คิดว่าโอเคเก่งพอประมาณเลยแต่ก็รู้สึกว่าผมจะแพ้ทางพวกเซลดิสเพราะผมไม่สามารถ เร่งเกรดได้อะก็คือไม่ได้เลยจริงๆอ่ะ มันแบบ คิงผมมัน จะรีวิวคิงหรือไงเนี่ยโอเคครับก็สนุกกันหรือเปล่าก็ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บสวัสดีครับ